สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Final Destination เจ็ด ต้องตายโกงความตาย โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพัน เลยนะครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเคยดูหนังเรื่องนี้กันมาก่อนนะ ผมเห็นว่ามันกำลังจะมีภาคใหม่ เลยอยากจะย้อนทบทวนความจำกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นนะตามรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเริ่มขึ้นที่นิวยอร์กในบ้านของอเล็กซ์บราวนิงเด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด จากโรงเรียน high school เขากำลังเตรียมตัวเดินทางไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆที่กรุงปารีส โดยแม่ของอเล็กซ์ก็ช่วยจัดกระเป๋า แม่บอกว่าพรุ่งนี้รถจะพาไปส่งที่สนามบินตอน ห้าโมง และผู้เป็นพ่อขอให้อเล็กเที่ยวให้สนุก เพราะชีวิตยังต้องไปอีกไกล อเล็กก็รู้สึกแปลกใจกับคำพูดของพ่อนะครับ และเขาก็ตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียก แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเลยนอนต่อ ในตอนเย็นของวันใหม่ที่สนามบิน อเล็กกับเพื่อนก็มาถึงด้วยรถบัสของโรงเรียน นักเรียนชายคนหนึ่งที่ชื่อคาร์เตอร์ เขาก็เห็นบิลลี่นักเรียนอีกคนกำลังยุ่งกับกระเป๋าของตัวเองอยู่ คาร์เตอร์มันจึงเดินไปแกล้ง ซึ่งทำให้เทอร์รี่ที่เป็นกิ๊กกับมันก็หัวเราะชอบใจ คาร์เตอร์มันเป็นหัวโจกชอบบูลลี่คนอื่นอยู่แล้วนะครับ จากนั้นทุกคนก็ทยอยถือกระเป๋าเข้าสู่สนามบิน ซึ่งการทัศนศึกษาครั้งนี้ก็จะมีครูไปดูแลทั้งหมดสองคน โดยครูผู้ชายมีชื่อว่าแลรี่ และครูผู้หญิงมีชื่อว่าเลตัน ทั้งสองจะควบคุมดูแลเด็กนักเรียนทั้งหมด สี่สิบ คน จากนั้นชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็ยื่นแผ่นโฆษณาให้อเล็ก เขาบอกว่าความตายไม่ใช่จุดจบ ซึ่งอเล็กก็รับแผ่นโฆษณามาดู แต่ขณะที่ชายแปลกหน้าจะพูดต่อ ครูเลตันก็เดินเข้ามาดึงอเล็กออกไป เธอก็บอกกับชายแปลกหน้าว่าอย่ามายุ่งกับนักเรียนของเธอ ที่จุดเช็คอินเจ้าหน้าที่ก็ถามอเล็กเรื่องกระเป๋า และถามว่าเขาได้รับของจากคนแปลกหน้าไหม อเล็กก็โชว์แผ่นโฆษณาให้ดู จากนั้นเขาก็หันไปมองบอร์ดแสดงตารางการบิน เที่ยวบินที่ หนึ่งแปดศูนย์ ไปปารีส ปรากฏว่าเวลาเครื่องออกมันเป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบห้า แล้วมันตรงกับวันเกิดของเขาก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้า อเล็กซ์ก็แปลกใจเพราะมันเป็นเรื่องบังเอิญแบบไม่น่าเชื่อ หลังจากเช็คอินแล้ว เคลียร์นักเรียนสาวอีกคนที่ร่วมเดินทางด้วย เธอก็เดินมานั่งรอเครื่อง เคลียร์ทำหนังสือตกพื้น ซึ่งลักษณะการตกก็เป็นการคว่ำหน้าลง อเล็กซ์ที่เดินผ่านก็เก็บให้ หน้าหนังสือที่เปิดคว่ำอยู่ มันก็เป็นข่าวอุบัติเหตุรถชนในอดีต ซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง อเล็กซ์ก็เดินมาดูเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดเพราะเขาต้องเดินทางด้วยเครื่องบินลำนี้เขาก็มองมาด้วยความสนใจนะครับจากนั้นทอดเพื่อนสนิทของเขาก็เข้ามาชวนให้ไปเข้าห้องน้ำโดยพี่แกให้เหตุผลว่าถ้าอเล็กซ์ไปเข้าห้องน้ำบนเครื่องและเกิดมีผู้หญิงมาเข้าห้องน้ำต่อโดยเฉพาะเป็นเพื่อนสาวคริสตากับเบคที่ทั้งสองแอบเล็งอยู่แล้วหากพวกเธอมาเข้าห้องน้ำต่อจากพวกเขามันจะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่พอได้ฟังเหตุผลจากเพื่อนอเล็กซ์ก็ยอมไปเข้าห้องน้ำด้วยนะครับเพราะกลัวเสียฟอร์มและในขณะนั้นมันก็เกิดเรื่องบังเอิญขึ้นอีกอเล็กซ์ก็ได้ยินเสียงเพลงจากสนามบินที่เปิดอยู่มันเป็นเพลงที่จอห์นเดนเวอร์ร้องและนักร้องคนนี้ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกสิ่งนี้ก็ทำให้เขาเกิดความกังวลนะครับจนถึงเวลาขึ้นเครื่องเจ้าหน้าที่ก็ประกาศเรียกให้ไปที่ประตูหมายเลขสี่สิบหกอเล็กซ์กับเพื่อนก็มายังประตูครูเลตันก็ถามหาบิลลี่เพราะยังไม่เห็นเขาเธอจึงออกไปตามหาอเล็กซ์ก็มองสองสาวคริสตากับเบรกที่กำลังเดินไปข้างหน้าจนตัวเองก็ลืมเดินทอมมันจึงสะกิดเตือนเมื่อเข้ามาภายในตัวเครื่องพวกเขาก็พบว่ามีผู้โดยสารหลากหลายมีทั้งเด็กตัวเล็กๆและคนป่วยที่ต้องคอยมีคนดูแลใกล้ชิดโดยผู้โดยสารแต่ละคนก็หาที่นั่งของตัวเองซึ่งที่นั่งของอเล็กก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้าและมันก็บังเอิญตรงกับวันเกิดของเขาอีกทอดก็มาถึงที่นั่งของตัวเองนะครับเขาก็พบกับสองสาวคริสตาและเบคเนื่องจากพวกเธอไม่ได้นั่งด้วยกันเบคจึงมาขอแลกที่นั่งของคริสตากับทอดแต่ทอดก็อ้างว่าเขามีปัญหาต้องเข้าห้องน้ำบ่อยซึ่งในความจริงแล้วพี่แกต้องการจะนั่งกับเบคสองสาวจึงไปหาอเล็กซ์แทนคริสตาก็ขอให้อเล็กแลกที่นั่งกับเบคนะครับเพื่อที่ทั้งสองจะได้นั่งคู่กันแต่ทอดก็แอบส่งสัญญาณให้อเล็กห้ามแลกเด็ดขาดแต่ถึงอย่างนั้นอเล็กก็ยอมแลกและเขาก็ย้ายมานั่งกับทอดพร้อมกับประชดว่าคิดจะเผด็จศึกตั้งแต่บนเครื่องเลยหรือไง จากนั้นถาดรองอาหารก็บังเอิญหล่นลงมาอเล็กซ์ก็ดันขึ้นไปและจับตัวล็อกแต่ตัวล็อกมันดันหลุดติดมือมาซะอย่างนั้นเขาจึงกดสัญญาณเรียกพนักงานแต่พนักงานตอนนี้ก็ไม่ว่างเพราะกำลังยุ่งกับบิลลี่ที่เพิ่งขึ้นมาบนเครื่องจากนั้นเครื่องก็กำลัง take off พอดีพอล้อเครื่องพ้นจากพื้นผู้โดยสารก็ต่างปรบมือตามธรรมเนียมยกเว้นแต่อเล็กซ์ที่ยังมีความกังวลอยู่และจากนั้นไม่นานเครื่องก็เกิดอาการสั่นไหวผู้โดยสารหลายคนก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีสุดท้ายเครื่องก็กลับมานิ่งปกตินะครับผู้โดยสารคนอื่นก็ต่างโล่งใจแต่ความโล่งใจของพวกเขาก็อยู่ได้ไม่นานนักเพราะเครื่องบินมันก็เกิดสั่นไหวอีกครั้งครั้งนี้มันแรงขึ้นมากๆจนแสงไฟเกิดขัดข้องติดๆดับๆและของชั้นบนก็เริ่มหล่นลงมาผู้โดยสารก็ต่างพากันร้องด้วยความตกใจหน้ากากออกซิเจนก็หล่นลงมานะครับหลายคนก็คว้าไปสวมเอาไว้จากนั้นมันก็เกิดระเบิดจนตัวเครื่องฉีกขาดทำให้อากาศด้านนอกดูดเก้าอี้ผู้โดยสารออกไปและมันก็เกิดไฟไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเครื่องบินระเบิดในที่สุดภาพมันก็ตัดย้อนมาที่อเล็กอีกครั้งเขาก็นั่งหลับตามีเหงื่อเต็มใบหน้าอเล็กซ์ถูกเรียกให้ลืมตาขึ้นซึ่งคนที่เรียกก็คือสองสาวคริสตากับเบลคเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนเดิมแล้วครับคือพวกเธอมาขอแลกที่นั่งอเล็กซ์ที่เห็นแบบนั้นเขาก็เริ่มลุกลี้ลุกลนพอย้ายมานั่งข้างทอดเขาก็ลองหยิบที่ล็อกถาดดูปรากฏว่ามันหลุดติดมือมาเหมือนครั้งก่อนจากอาการของอเล็กซ์มันก็ทำให้เจ้าหน้าที่บนเครื่องเกิดความสงสัยรวมทั้งคาร์เตอร์และผู้โดยสารคนอื่นๆอเล็กซ์ก็รีบตะโกนบอกทุกคนว่าเครื่องบินจะระเบิดเทอร์รี่ก็ต่อว่าอเล็กซ์อีกคนนะครับแต่อเล็กซ์ก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าเครื่องมันจะระเบิดทุกคนบนเครื่องจึงถกเถียงกันคาร์เตอร์ที่ไม่พอใจอเล็กซ์มากเขาก็เดินเข้ามาจะต่อยหน้าอเล็กซ์แต่เขาก็ถูกห้ามเอาไว้ จากนั้นลูกเรือก็พาคนที่มีปัญหาลงจากเครื่อง พี่ของทอดก็บอกให้ทอดตามลงไปดูอเล็กซ์ และเคลียร์ก็ตามลงมาด้วยอีกคน ลูกเรือก็พาทุกคนมาส่งให้รปภสนามบินนะครับ และห้ามทุกคนขึ้นไปบนเครื่องอีก และคนที่ถูกไล่ลงมาจากเครื่องประกอบไปด้วยอเล็กซ์ คาร์เตอร์ เทอร์รี่ ทอด บิลลี่ เคลียร์ ครูเลตัน และครูแลรี่ ทั้งหมดรวมกันได้ แปด คน แต่ครูเลตันก็ขอร้องลูกเรือนะครับ เพราะบนเครื่องมีนักเรียนเกือบ สี่สิบ คน พวกเขาต้องการครูเพื่อดูแล ลูกเรือจึงอนุญาตให้ครูขึ้นไปได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ครูแลรี่จึงขอดูแลนักเรียนที่นี่ แต่ครูเลตันก็ขอให้ครูแลรี่ขึ้นเครื่อง เพราะครูแลรี่รู้เรื่องปารีสดีกว่าเธอ เธอจะพาพวกที่เหลือขึ้นเครื่องเที่ยวต่อไป ต่อมาทอดก็เข้ามาบอกอเล็กว่า เขาโทรบอกพ่อแม่ของอเล็กแล้ว และพวกเขากำลังจะมาที่นี่ คาร์เตอร์ เทอร์รี่ และบิลลี่ ทั้งสามก็ยืนมองเครื่องบินที่กำลัง take off ครูเลตันก็ถามอเล็กว่าเกิดอะไรขึ้น อเล็กซ์บอกว่าเขาเห็นเครื่องบินกำลังขึ้น และเขามองออกนอกหน้าต่าง จากนั้นเครื่องมันก็เริ่มสั่น และฝั่งซ้ายก็เกิดระเบิด และต่อมามันก็ระเบิดทั้งลำ สิ่งที่เขาเห็นมันเหมือนเคยเกิดขึ้นจริงๆ ในระหว่างที่อเล็กซ์บอกครูเลตัน คาร์เตอร์มันก็ยังไม่พอใจนะครับ แต่เทอร์รี่ก็ห้ามเอาไว้ เคลียร์ก็นั่งฟังอเล็กอย่างตั้งใจมากๆ ส่วนทอดก็ถามเพื่อนว่าเคยขึ้นเครื่องบินที่ระเบิดมาก่อนไหม ครูเลตันจะคิดว่าอเล็กเผลอหลับและฝันไป คาร์เตอร์ก็ต่อว่าอเล็กซ์นะครับที่ทำให้เขาเสียเวลา ทั้งสองก็เกิดมีปากเสียงขึ้นอีกครั้ง รปภก็ต้องเข้ามาช่วยกันแยก บิลลี่ที่มองเครื่องบินกำลังเหินขึ้นฟ้า แต่แล้วเครื่องบินลำนั้นมันก็ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง กระจกที่พวกเขายืนมองอยู่ มันก็แตกละเอียดลงทั้งสามบาน ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ต่างพากันมองไปที่จุดระเบิด เสร็จแล้วก็หันมามองอเล็กพร้อมกันทุกคน ซึ่งคาร์เตอร์มันก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเรื่องที่อเล็กพูดจะเป็นจริง จากนั้นเทอร์รี่ก็มองเขาด้วยสายตารู้สึกผิด เพราะเธอก็คล้อยตามและด่าอเล็กไปด้วย ครูเลตันเองก็ไม่นึกนะครับว่าคำพูดของอเล็กจะเป็นเรื่องจริง เช่นเดียวกับทอดและเคลียร์ ถือว่าโชคดีที่พวกเขาได้ลงเครื่องมากับอเล็กด้วย ต่อมาทั้งเจ็ดก็ถูกพาเข้ามายังห้องพักชั้นใน บิลลี่ก็แทบไม่อยากสบสายตากับอเล็กซ์ ครูเลตันก็อยากจะถามบางอย่างกับอเล็กซ์ คาร์เตอร์กับเทอร์รี่ก็ยังจ้องมองเขาเขม็ง อเล็กซ์ที่ทนไม่ไหวเขาได้ถามว่าเห็นเขาเป็นตัวต้นเหตุหรือไง ครูเลตันจึงถามอเล็กว่ามีใครรอดชีวิตไหม เคลียร์จึงบอกว่าพอทีเถอะอเล็กซ์ไม่ใช่พ่อมด จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้ามา รวมถึง เอฟ บี ไอ อีกสองคนด้วย ซึ่งทั้งสองประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่เวร และอีกคนคือเจ้าหน้าที่เชอร์เล็ก ครูเลตันที่อยากรู้ว่ามีใครรอดชีวิตหรือเปล่า เธอก็ยังคงไม่ได้คำตอบจากฝ่ายไหน จากนั้น เอฟ บี ไอ ก็มาสอบถามรายบุคคล อเล็กซ์บอกว่าเขาเห็นเครื่องบินระเบิด ซึ่งเขาไม่ได้ใช้ยาอะไร ทอดบอกว่าพี่ชายเขาบอกให้ลงจากเครื่อง เพื่อมาตามดูแลเพื่อน ส่วนเคลียร์ก็ลงจากเครื่องเอง โดยที่เธอไม่ได้ถูกไล่ เพราะเธอเชื่อในคำพูดของอเล็กซ์ จากนั้นพ่อแม่ของแต่ละคนก็มารับกลับบ้าน ยกเว้นเคลียร์เพียงคนเดียวที่ไม่มีใครมารับ อเล็กซ์จึงขอให้พ่อไปส่งเธอด้วย เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน อเล็กซ์ก็นอนไม่หลับนะครับ เขาก็ดูข่าวทางทีวีแล้วมันเป็นข่าวระดมหาผู้รอดชีวิต แต่ก็เชื่อว่าไม่น่ามีใครรอด หลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตกผ่านไป สามสิบเก้า วัน มันก็ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์เพื่อไว้อาลัยและเฉลิมฉลองให้กับคนที่เสียชีวิต และผู้เกี่ยวข้องก็เข้ามาร่วมงานมากมาย อาทิเช่นพ่อแม่ของนักเรียน ครูของโรงเรียน รวมถึงเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ด้วย ทั้งนี้คาร์เตอร์ก็ยังไม่ยอมย่าดีกับอเล็กซ์ และพยายามหาเรื่องเขาอยู่ตลอด แต่เทอร์รี่ก็ห้ามเอาไว้ ส่วนบิลลี่ก็บอกอเล็กว่าเขาไปสอบใบขับขี่มา และคนทดสอบก็บอกว่าเขาจะตายตั้งแต่ยังหนุ่ม บิลลี่มันอยากให้อเล็กช่วยดูดวงให้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่อเล็กก็ปฏิเสธ แถมครูเลตันยังเดินหนีไม่ยอมคุยกับอเล็กด้วยนะครับ เพราะเธอเกิดกลัวอเล็กขึ้นมา แต่เคลียร์กลับไม่เหมือนคนอื่น เธอขอบใจอเล็กที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ ส่วนทอดก็บอกว่าพ่อแม่ของเขายังทำใจไม่ได้ เพราะพวกเขาคิดว่าอเล็กเป็นคนทำให้พี่ชายของเขาตาย แต่ถ้าพ่อแม่ของเขาทำใจได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเขาค่อยกลับมาเที่ยวกับอเล็กซ์อีกครั้ง จากนั้นทอดก็ขึ้นไปเป็นตัวแทนผู้รอดชีวิต ในการกล่าวคำสดุดีแก่ผู้ที่จากไป คืนนี้ที่บ้านของทอดเขากำลังอยู่ในห้องน้ำแต่มันก็เกิดลมพัดวูบจนประตูปิดเอง ในขณะที่ทอดนั่งโถส้วม มันก็มีหยดน้ำหยดลงมาจากก๊อก ในเวลาเดียวกันที่บ้านของอเล็กซ์เขาก็ดูข่าวจากหนังสือพิมพ์เรื่องงานไว้อาลัย แต่ก็ตัดภาพมาที่ทอดอีกครั้ง เขากำลังจะโกนหนวด น้ำที่หยดออกมาก็มีมากขึ้นและเป็นสีแปลกๆ พอทอดเริ่มโกนหนวด มีดโกนก็บาดเขาจนเลือดซิบ หยดน้ำไหลมันก็ตรงมาหาทอดนะครับ แต่เขาก็เดินหนีไปซะก่อน ทางด้านอเล็กซ์ก็มีนกฮูกบินมาเกาะที่หน้าต่าง เขาจึงหยิบหนังสือพิมพ์เขวี้ยงไล่มัน แต่หนังสือพิมพ์ก็ดันโดนพัดลมปั่นเป็นชิ้นๆ ซึ่งมันก็มีชิ้นหนึ่งลอยมาหาเขา และมันมีตัวหนังสือที่เขียนว่าทอด ตัดภาพมาที่ทอดอีกครั้ง เขาเหยียบหยดน้ำประหลาดจนลื่นเสียหลัก และเขาก็เซไปหาเชือกเอ็นที่ขึงอยู่ ทอดก็ถูกเชือกเอ็นรัดคอ เขาพยายามดึงออกและดิ้นรนช่วยเหลือตัวเอง แต่ไม่ว่ายิ่งดิ้นเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งถูกรัดแน่นขึ้น ทอดพยายามเอื้อมมือไปหยิบกรรไกร แต่เขาก็หยิบไม่ถึง พ่อของเขาก็เผลอหลับอยู่ด้านนอก สุดท้ายทอดก็ขาดใจตายไปหวานในที่สุด จากนั้นหยดน้ำประหลาดก็ไหลกลับเข้าที่เดิม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน อเล็กซ์ก็รีบมาหาทอดที่บ้าน พอมาถึงก็เห็นรถพยาบาลพร้อมกับรถตำรวจ อเล็กซ์ก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ตอบ เคลียร์ที่แอบดูอยู่ด้านหลัง เธอก็บอกให้อเล็กไปซะ แต่พ่อของทอดก็ออกมาต่อว่าเขา เพราะอเล็กซ์เป็นคนทำให้ทอดคิดมาก จากเหตุการณ์ตายของพี่ชายบนเครื่องบิน และทำให้ทอดคอตอตอในที่สุด แต่อเล็กซ์ก็ไม่เชื่อนะครับว่าทอดจะทำแบบนั้น เพราะทอดเพิ่งจะชวนเขาไปเที่ยว แต่พ่อกับแม่ของทอดก็ไม่สนใจ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วย ส่วนเคลียร์ก็หายไปแล้ว อเล็กซ์จึงยืนอ้างว้างอยู่คนเดียว วันต่อมาอเล็กซ์ก็มาที่บ้านของเคลียร์เขาถามเคลียร์ว่าเมื่อคืนไปทำอะไรที่บ้านของทอด เคลียร์อธิบายมากมายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินตก เอฟ บี ไอ ก็ยังไม่รู้สาเหตุการระเบิด มีคนรอดตายทั้งหมดเจ็ดคน หนึ่งในนั้นรู้ว่าเครื่องบินจะระเบิด จนเพื่อนที่เหลือรอดมาได้ แต่คนที่รอดมาได้กลับมาฆ่าตัวตายซะเอง เธอก็ให้อเล็กดูสิ่งประดิษฐ์ที่เธอทำขึ้น มันเป็นรูปหัวคนที่ตรงคอเป็นสปริงยืดหยุ่น ซึ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอรู้สึกยังไงถึงสร้างมันขึ้นมา มันเหมือนกับที่อเล็กคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อ เคลียร์ก็พูดอีกว่าเธอเรียนกับอเล็กมาตลอดสี่ปี แต่ทั้งสองไม่เคยพูดคุยกันเลย ตอนอยู่บนเครื่องเธอไม่เห็นสิ่งที่อเล็กเห็น แต่เธอรู้สึกได้ และตอนนี้ก็ยังรู้สึกอยู่ ซึ่งเธอก็รู้ว่าอเล็กยังรู้สึกอยู่เหมือนกัน มันเหมือนมีอะไรค้างคา อเล็กก็ยอมรับว่าความตายมันอยู่รอบๆพวกเขา ถ้าทอสเป็นคนแรกที่ตายในกลุ่ม และคนต่อไปคือใคร อเล็กอยากเห็นทอสอีกครั้ง ซึ่งมันอาจจะทำให้เขารู้ได้ เคลียร์จึงชวนอเล็กไปหาทอส ในคืนนั้นทั้งสองก็แอบเข้าไปในห้องดับจิต ทั้งสองก็เห็นศพของทอสนอนอยู่ มือของทอสก็กระตุกนะครับ ทำให้พวกเขาตกใจ ชายคนหนึ่งที่เป็นพนักงานก็เข้ามาเขาบอกว่าไม่ต้องตกใจหรอกมันเป็นเพราะเคมีในหลอดเลือดทำให้กล้ามเนื้อกระตุกชายคนนั้นก็รู้ว่าอเล็กซ์คือเพื่อนของทอดเคลียร์ก็ถามเรื่องรอยที่คอของทอดชายคนนั้นก็บอกว่ามันเกิดจากการถูกบาดอเล็กซ์จึงบอกว่าถ้าถูกบาดมันก็เป็นอุบัติเหตุสิทอดไม่ได้ฆ่าตัวตายชายคนนั้นจึงอธิบายว่าความตายไม่มีคำว่าอุบัติเหตุไม่มีคำว่าบังเอิญไม่ใช่คราวเคราะห์และไม่มีทางหนีทุกอย่างเป็นรูปแบบการตายได้ทั้งนั้นพอได้ยินแบบนั้นอเล็กก็พึมพำว่ารูปแบบเหรองั้นถ้าเราเดารูปแบบออกเราก็สามารถโกงความตายได้ชายคนนั้นจึงบอกว่าอเล็กได้โกงความตายไปแล้วหนึ่งครั้งในตอนที่เขาลงจากเครื่องบินและการตายของทอสมันก็สื่อให้เห็นว่าความตายมันได้จัดรูปแบบการตายให้ใหม่แก่ทอสรวมถึงพวกที่รอดจากเหตุการณ์เครื่องบินตกมาทั้งหมดวันต่อมาอเล็กซ์กับเคลียร์ก็มานั่งคุยกันที่ร้านกาแฟริมถนนอเล็กซ์บอกว่าถ้าความตายมีรูปแบบตามที่ชายคนนั้นบอกและทุกคนทำลายรูปแบบนั้นได้มันก็คือการโกงความตายอเล็กซ์ไม่เห็นว่าทอสตายยังไงเหมือนที่เขาเห็นภาพบนเครื่องบินแต่มันมีลางสังหรณ์บางอย่างและเขาก็เอาชิ้นกระดาษที่มีชื่อของทอสให้เคลียร์ดูเมื่อเคลียร์ดูแล้วเธอก็ยังเชื่อว่าทอสฆ่าตัวตายอยู่แต่แล้วอเล็กซ์ก็เห็นภาพสะท้อนในกระจกมันเป็นภาพรถบัสที่แล่นมาแต่พอหันไปมองที่ถนนมันกลับไม่มีรถบัสแล่นผ่านเลยอเล็กซ์ก็เกิดความสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นคาร์เตอร์และเทอร์รี่ก็ขับรถผ่านมาพอดีนะครับไอ้คาร์เตอร์ที่เห็นอเล็กซ์พี่แกก็กลับรถอย่างกระทันหันทำให้บิลลี่ที่ปั่นจักรยานตามมาข้างหลังเกือบชนเข้าจนบิลลี่เสียหลักล้มซะเองคาร์เตอร์มันก็จอดรถแล้วเดินมาหาอเล็กซ์อย่างไวเทอร์รี่ก็พยายามห้ามนะครับแต่คาร์เตอร์มันก็ต้องการหาเรื่องอเล็กซ์ในจังหวะนั้นเองครูเลตันก็เดินมาคาร์เตอร์มันก็หันไปทักทายครูว่าจะย้ายไปเมื่อไหร่ครูเลตันก็บอกว่าอีกสองสามอาทิตย์อเล็กซ์กำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับคาร์เตอร์แต่เคลียร์ก็ห้ามเอาไว้คาร์เตอร์มันจึงต่อว่าอเล็กซ์ที่ทำให้ครูเลตันต้องย้ายหนีซึ่งเหตุผลที่เธอหนีก็เพราะความกลัวนะครับบิลลี่ก็ตามมาด่าคาร์เตอร์ที่ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือแต่ตอนนี้คาร์เตอร์มันไม่สนใจเขาเพราะมันกำลังเถียงกับอเล็กซ์อยู่เทอร์รี่ก็ห้ามทั้งคู่ให้หยุดทะเลาะกันเธอบอกว่าพวกที่อยู่บนเครื่องบินตายไปหมดแล้วส่วนเราที่รอดมาได้ควรจะดีใจสิเธอบอกว่าจะไม่ยอมให้เหตุการณ์นั้นทำลายชีวิตของเธอได้อีกจากนั้นเธอก็โวยวายและทุบตีคาร์เตอร์และกำชับกับคาร์เตอร์ว่าถ้าหากหาเรื่องอเล็กอีกก็ไปตายซะจากนั้นเธอก็เดินถอยไปที่กลางถนนเทอร์รี่ไม่ทันได้มองซ้ายมองขวานะครับเธอก็ถูกรถบัสชนเข้าอย่างจังทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ต่างเห็นเหตุการณ์กันหมดและทุกคนก็ต่างเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินระเบิดนะครับวันต่อมาอเล็กซ์ก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านเคลียร์ก็โทรมาหาพ่อของเขาเป็นคนรับสายแต่อเล็กก็ไม่อยากพูดด้วยพ่อของอเล็กจึงบอกเคลียร์ว่าเขาไปเข้าห้องน้ำจากนั้นเขาก็ถามอเล็กว่าทำไมไม่คุยกับเคลียร์เขาบอกว่าเขาอยากคุยแต่ไม่รู้จะบอกเคลียร์ยังไงซึ่งในขณะนั้นข่าวก็เสนอเรื่องเครื่องบินตกพอดีในข่าวบอกสาเหตุที่เครื่องบินระเบิดแล้วมันเป็นเพราะฉนวนซิลิโคนเสื่อมและมันเป็นจุดตัวเชื่อมไปที่ปั๊มขับไอเสียซึ่งมันอาจปล่อยของเหลวไวไฟออกมาทำให้ท่อน้ำมันติดไฟลามไปยังปั๊มและมันก็มีภาพแผนผังที่นั่งซึ่งตรงนั้นก็เป็นที่นั่งของทอสพอดีอเล็กซ์ที่เห็นแบบนั้นก็เหมือนจะคิดอะไรได้เขาจึงหยิบกระดาษขึ้นมาทาบและลอกแบบออกมาตอนนี้อเล็กซ์ก็สามารถรู้เลยว่าใครคือคนที่จะตายต่อจากทอสซึ่งคนนั้นก็คือเทอร์รี่และเทอร์รี่ก็เพิ่งตายไปหมาดๆและคนที่ต้องตายต่อจากเทอร์รี่ก็คือครูเลตัน ภาพตัดมาที่บ้านของครูเลตัน เธอกำลังคุยโทรศัพท์ของเรื่องครูแลรี่และนักเรียนที่ตายบนเครื่องบิน ครูเลตันคิดว่านั่นเป็นความผิดของเธอ พอเธอมองออกไปด้านนอกหน้าต่าง เธอก็เห็นอเล็กยืนอยู่ที่สนามหน้าบ้าน ครูเลตันเกิดอาการหวาดกลัวจนรีบวางสาย และเธอก็รีบโทรหา เอฟ บี ไอ ในขณะที่อเล็กกำลังด้อมๆมองๆอยู่ เชอร์เล็กก็ขับรถเข้ามา เขาถามอเล็กว่ากำลังทำอะไร อเล็กบอกว่ากำลังเช็คลมยางเพื่อดูความปลอดภัย จากนั้นเชอร์เล็กก็พาตัวเขาออกไปจากบ้าน ครูเลตันที่เห็นจึงโล่งใจ อเล็กถูกพามาสอบปากคำ เขาบอกกับเจ้าหน้าที่เวรว่าครูเลตันคือรายต่อไป เพราะมันเป็นรูปแบบที่กะเกณฑ์เอาไว้แล้ว เจ้าหน้าที่เวรก็ถามอเล็กว่าเขาเห็นภาพเหมือนที่เห็นตอนเครื่องบินระเบิดหรอ อเล็กก็ตอบว่าเขาไม่เห็น แต่ถ้าเจ้าหน้าที่เวรและเชเล็กจะหัวเราะเยาะเขาก็ไม่เป็นไร เพราะเขาไม่ได้บ้า เขาไม่ได้อยากให้เครื่องบินระเบิด และเขาเองก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตคนบนเครื่องได้ถึงเจ็ดคน รวมถึงตัวเขาด้วย และเขาจะขัดขวางไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ถ้าเขาอยู่ที่นี่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เจ้าหน้าที่จึงปล่อยตัวอเล็กไป เพราะพวกเขาไม่มีอำนาจในการกักตัวอเล็ก เพราะอเล็กไม่ได้ทำอะไรผิด ตัดภาพมาที่บ้านของครูเลตัน เธอพบแผ่นเสียงที่แม่ของเธอชอบ เธอจึงเอามาเปิด มันเป็นแผ่นเสียงของจอห์นเดนเวอร์ และนักร้องคนนี้ก็เสียชีวิตเพราะเหตุการณ์เครื่องบินตก ครูเลตันกรอกน้ำใส่กา และเธอก็เช็ดกาที่เปียกจนเกิดเงาสะท้อนวูบ เธอจึงหันมองตามหาแต่ก็ไม่เจออะไร พอเปิดสวิตช์เตาแก๊สต้มน้ำ ไฟมันก็ติดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับ เธอจึงใช้ไม้ขีดจุดแทน จากนั้นเธอก็ต้มน้ำจนเดือดและเทใส่แก้ว พอยกแก้วขึ้นจะดื่มก็เปลี่ยนใจ เหมือนว่าเธออยากจะดื่มเหล้าย้อมใจแทน เธอจึงเลือกที่จะเทน้ำร้อนทิ้ง และหยิบน้ำแข็งมาใส่แก้ว ก่อนจะหยิบขวดเหล้ามารินใส่แก้วที่กำลังร้อน เมื่อแก้วที่ร้อนมาเจอกับความเย็นอย่างเฉียบพลัน มันก็ทำให้แก้วเกิดรอยร้าว แต่ครูเลตันก็ไม่ทันเห็น เธอถือแก้วเดินไปทั่วห้อง เหล้าก็ซึมไหลไปทั่ว พอเธอมาเปิดคอมก็ทำให้เหล้าไหลลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ และมันก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจรและมีควันออกมา ครูเลตันก็สงสัยนะครับ แล้วก้มไปมองใกล้ๆ ซึ่งคอมมันก็ระเบิดใส่หน้าเธอพอดี กระจกหน้าจอก็กระเด็นมาทิ่มคอของเธอจนเลือดไหลไม่หยุด ทางด้านของอเล็กก็เดินมาเกือบถึงบ้านของครูเลตัน เขาเห็นลุงคนหนึ่งกำลังเผาหญ้าอยู่ข้างทาง พอเกิดเป็นเปลวไฟก็เป็นลางสังหรณ์ให้อเล็กรู้ว่าไฟจะเป็นต้นเหตุต่อการตายของครูเลตันแน่นอน พอเห็นแบบนั้นเขาจึงรีบวิ่งมาที่บ้านของครูเลตัน ทางด้านครูเลตันก็ยังหาทางแก้ไข แต่ไฟมันก็ลามไปทั่วรอยเหล้าที่หกอยู่ทั่วบ้าน แล้วมันก็เกิดระเบิดขึ้นอีก ทำให้ครูเลตันล้มลงกับพื้น เธอพยายามเอื้อมมือหยิบผ้ามาห้ามเลือด แต่ผ้ามันก็ดันพาดอยู่กับมีดปลายแหลม พอดึงผ้าลงมามีดมันก็ตกมาด้วย แต่มันไม่ได้ตกมาธรรมดา มันตกลงมาปักกลางอกของเธอแบบเป๊ะๆ ตัดภาพมาที่ด้านนอก อเล็กก็วิ่งมาถึงบ้านของครูเลตัน เขาเห็นว่าบ้านมีแสงไฟลุกไหม้ จึงรีบวิ่งเข้าไปดู อเล็กก็เห็นครูเลตันนอนหงายอยู่ที่พื้น โดยมีมีดปักอกอยู่หนึ่งเล่ม เขาบอกให้ครูเลตันนอนนิ่งๆ เขาจะพยายามหาทางช่วย แต่มันก็เกิดระเบิดขึ้นอีกครั้ง เก้าอี้ก็กระเด็นมากระแทกด้ามมีดนะครับ จนมันจมลึกเข้าไปอีก อเล็กจึงรีบดึงมีดออกด้วยความซื่อ แต่ครูเลตันก็ไปหวั่นไปซะแล้ว อเล็กก็มองมีดที่ถืออยู่ในมือ และเขาก็นึกขึ้นได้และรีบปล่อยลงพื้น จากนั้นเขาก็วิ่งออกมาจากบ้าน บิลลี่มันก็ปั่นจักรยานผ่านมาพอดีนะครับ และเห็นอเล็กวิ่งออกมา พอมันจะหยุดทักทายบ้านก็เกิดระเบิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้มันระเบิดแรงมาก ไฟลุกไหม้ไปทั่วบ้าน อเล็กก็รีบวิ่งหนี บิลลี่มันก็มองดูด้วยความตกใจ ภาพตัดมาที่บ้านของเคลียร์สองเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็มาสอบถามเธอว่าอเล็กอยู่ที่ไหน เคลียร์บอกว่าเธอไม่รู้ เพราะอเล็กไม่ยอมพูดกับเธอ เวนก็ถามว่าทำไม เคลียร์บอกว่าเธอไม่เชื่อคำพูดของอเล็กซ์ เชอร์เล็กจึงให้นามบัตรเอาไว้ และบอกเคลียร์ว่าให้รีบติดต่อเขาทันทีถ้าอเล็กโผล่มา ทางด้านบิลลี่มันก็ปั่นจักรยานมานะครับ ส่วนคาร์เตอร์ก็ขับรถมาจนเกือบชนบิลลี่อีกครั้ง ทั้งสองก็มาตามนัดของเคลียร์ คาร์เตอร์ถามว่าทำไมถึงนัดบิลลี่มานี่ เคลียร์บอกว่าเพราะพวก เอฟ บี ไอ จ้องเธออยู่ เธอต้องการไปหาอเล็ก เธอถึงให้คาร์เตอร์มารับและพาไปหา คาร์เตอร์ก็อยากรู้นะครับว่าทำไมต้องไปหาอเล็กด้วย เคลียร์บอกว่าเพราะอเล็กรู้ว่าใครจะเป็นรายต่อไป พอคาร์เตอร์ได้ยินแบบนั้นมันก็ยอมขับรถพาเธอไปด้วย ระหว่างทางบิลลี่มันก็บ่นนะครับบอกให้คาร์เตอร์ขับรถตามกฎจราจร และขอให้มันขับช้าลงหน่อย คาร์เตอร์จึงบอกว่าคนต่อไปที่จะตายอาจเป็นบิลลี่ก็ได้ พอได้ยินแบบนั้นบิลลี่มันเลยเงียบปาก เมื่อมาถึงจุดหมาย เคลียร์ก็ขอลงไปคุยกับอเล็กซ์ ซึ่งอเล็กก็นั่งมองท้องฟ้า และกำลังนึกถึงเพื่อนๆที่อยู่บนเครื่องบินวันนั้น เคลียร์ก็เล่าเรื่องของเธอให้อเล็กฟังนะครับว่า พ่อของเธอถูกยิงตาย และแม่ของเธอก็แต่งงานใหม่กับผู้ชายที่ไม่ดี และเธอก็ไม่มีลูกอีก เคลียร์ขอให้อเล็กสู้กับเรื่องนี้ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่รถของคาร์เตอร์ อเล็กก็ยอมขึ้นมานั่งบนรถ เขาบอกว่าเขายังกลับบ้านไม่ได้ เพราะ เอฟ บี ไอ ตามล่าตัวเขาอยู่ เคลียร์เลยบอกให้อเล็กไปอยู่ที่กระท่อมในป่าของพ่อเธอ คาร์เตอร์ก็ถามอเล็กเรื่องของครูเลตัน อเล็กบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ เพราะบิลลี่เห็นเขาวิ่งออกมาจากบ้านในตอนที่บ้านระเบิด เขาจึงจำเป็นต้องหนี ซึ่งพวก เอฟ บี ไอ ไม่เชื่อแน่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ คาร์เตอร์ก็ไม่ได้คิดว่าอเล็กเป็นคนทำนะครับ แต่คิดว่าอเล็กรู้ใช่ไหมว่าครูเลตันจะเป็นรายต่อไป อเล็กก็บอกว่าใช่เขารู้ คาร์เตอร์ยังอยากรู้ว่าใครจะเป็นรายต่อไปจากครูเลตัน บิลลี่ก็ไม่อยากให้เป็นเขานะครับ เมื่ออเล็กไม่พูดคาร์เตอร์ก็คิดว่าเป็นตัวเอง เคลียร์เลยบอกว่าอเล็กยังไม่ได้พูดอะไรเลย อเล็กก็บอกว่าถ้ารู้แล้วจะแก้ไขมันได้ง่ายๆหรอ ถึงยังไงก็โดนกันหมดทุกคน คาร์เตอร์มันจะบอกว่าถ้างั้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว จากนั้นพี่แกก็เหยียบมิดแบบตีนผี ชนิดที่ว่าไม่กลัวตายกันเลยทีเดียว ทุกคนที่นั่งมาด้วยก็ต่างพากันตกใจ อเล็กซ์ก็บอกให้คาร์เตอร์ขับช้าๆ เคลียร์ก็ขอให้คาร์เตอร์หยุดรถ ส่วนบิลลี่มันก็บ่นว่าไม่น่าขึ้นรถมาด้วยเลย คาร์เตอร์มันก็ขับรถหวาดเสียวมากจนเกือบชนคันอื่น อเล็กเลยรีบรัดเข็มขัดนิรภัย แต่เขาก็เห็นภาพเข็มขัดขาด แต่พอดูอีกทีเข็มขัดมันก็เป็นปกติ และนี่น่าจะคือภาพอนาคตที่อเล็กเห็น แต่แค่นั้นยังไม่พอ เขายังเห็นภาพหัวรถไฟอีกด้วย ในขณะที่เคลียร์บอกให้คาร์เตอร์หยุดรถ คาร์เตอร์มันก็มาหยุดตรงทางข้ามทางรถไฟพอดีเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีสัญญาณเสียงว่ารถไฟกำลังตรงมาที่นี่ ทั้งสี่ก็มองเห็นรถไฟที่กำลังแล่นมา เคลียร์ก็บอกให้คาร์เตอร์ขับรถออกไป แต่ที่กั้นทางมันก็ปิดลงมาซะก่อน อเล็กจึงบอกให้บิลลี่ที่นั่งข้างหน้าลงจากรถ เพราะมันเป็นรถสองประตู พอบิลลี่ลงไปแล้วทุกคนก็ลงตามไปด้วย มีเพียงคาร์เตอร์ที่ยังไม่ยอมลงจากรถ ในขณะที่รถไฟแล่นมาหา อเล็กก็ขอร้องให้คาร์เตอร์ลงมา ส่วนบิลลี่กับเคลียร์ก็ออกไปยืนรอด้านนอก คาร์เตอร์ก็มองรถไฟกับอเล็ก จากนั้นก็พูดขึ้นมาว่านี่ไม่ใช่คิวของเขา พอเริ่มกลัวตายคาร์เตอร์มันก็รีบสตาร์ทรถ แต่เครื่องก็ดันไม่ติด ถึงตอนนี้คาร์เตอร์คิดว่าตัวเองตายแน่ พอจะลงจากรถประตูก็ดันเปิดไม่ออก แถมเข็มขัดนิรภัยก็ถอดไม่ออกด้วยนะครับ อเล็กที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้าไปช่วย และเขาก็สามารถดึงคาร์เตอร์ออกมาได้ทันจังหวะพอดี อเล็กซ์กับคาร์เตอร์ก็รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เคลียร์ก็เข้ามากอดอเล็กที่นอนหมอบอยู่ข้างๆ เขาบอกกับเคลียร์ว่าเขาเห็นภาพเข็มขัด บิลลี่จึงเดินมาบอกว่าต่อไปจะอยู่ห่างๆคาร์เตอร์ เพราะตอนนี้รู้แล้วว่าคาร์เตอร์คือรายต่อไป แต่ในขณะนั้นรถไฟยังคงแล่นผ่านไปไม่หมด และแผ่นเหล็กจากรถของคาร์เตอร์ที่ถูกรถไฟชน มันก็กระเด็นปลิวมาแล้วตัดคอบิลลี่ซะอย่างนั้น ไอ้บิลลี่ไปหว่าแบบไม่รู้ตัว ทั้งสามที่เห็นเหตุการณ์ก็พากันตกใจอย่างมาก ถึงตอนนี้อเล็กซ์ก็สามารถอธิบายได้แล้ว ที่จริงแล้วรายต่อไปที่ต่อจากคูเลตันก็คือคาร์เตอร์ เพราะเขาเห็นภาพเข็มขัดนิรภัยขาด และเห็นภาพหัวรถไฟกำลังแล่น แต่ตอนนี้เขาช่วยคาร์เตอร์ไว้ ความตายมันจึงข้ามไปรายต่อไป ซึ่งก็คือบิลลี่ เท่ากับว่าตอนนี้เขาสามารถโกงความตายได้ เขาเอาความตายของคาร์เตอร์ไปให้บิลลี่แทน เคลียร์ก็รีบเตือนสติอเล็กนะครับให้รีบไปซ่อนตัวที่กระท่อม เพราะตอนนี้ตำรวจจะมาแล้ว อเล็กจึงบอกว่าต่อไปเป็นคิวของเขา และเคลียร์ก็บอกว่าเธอเป็นคิวต่อไปจากอเล็กซ์ คาร์เตอร์มันก็รีบเตือนให้รีบไปนะครับเพราะได้ยินเสียงรถตำรวจ ต่อมาอเล็กก็มาหลบที่กระท่อม เนื่องจากเขารู้ตัวว่าตัวเองเป็นรายต่อไป เขาจึงจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อรับมือกับความตาย พอจัดเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็มานั่งกินอาหารกระป๋องอย่างสบายใจ ทันใดนั้นก็เกิดลมพัดเข้ามาที่หน้าประตู ทำให้อุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมเอาไว้ส่งผลให้ประตูเปิดออก แต่อเล็กก็รีบวิ่งเข้าไปปิดและดันประตูเอาไว้ และเขาก็รู้ว่าการตายของเขาจะเกิดจากสิ่งของที่ขึ้นสนิม หรืออาจตายเพราะบาดทะยัก อเล็กซ์พอใจที่เขาเอาชนะความตายได้ ภาพก็ตัดมาที่บ้านของเคลียร์ เธอยืนอยู่ที่หน้าต่างและเห็นว่าฟ้าแลบ เหมือนว่าพายุจะเข้า และเธอก็เห็น เอฟ บี ไอ ที่จอดซุ่มดูอยู่หน้าบ้าน เคลียร์ตัดสินใจลงมาหา เอฟ บี ไอ เธอบอกว่าจะไม่พาอเล็กมามอบตัว แต่เธอจะพา เอฟ บี ไอ ไปหาอเล็กแทน แต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องไปด้วย เวนก็ขอให้เคลียร์บอกนะครับว่าอเล็กอยู่ที่ไหน พวกเขาจะไปหาอเล็กเอง พร้อมกับรับปากว่าอเล็กจะปลอดภัย ขณะเดียวกันอเล็กก็เห็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ เป็นข่าวของคูเลตันที่เสียชีวิต และมีรูปของคริสตาและเบคอยู่ในข่าวด้วย พอเห็นรูปของสองสาวอเล็กก็นึกทบทวนถึงเหตุการณ์ในตอนนั้น ก่อนที่เขาจะลงมาจากเครื่องบิน เขานึกได้ว่าคริสตากับเบคมาขอแลกที่กับเขา ซึ่งเขาไม่ได้ย้ายที่นั่ง เพราะฉะนั้นรายต่อไปแทนที่จะเป็นเขา แต่กลับเป็นเคลียร์ที่นั่งด้านหน้าแทน ทันใดนั้นไฟตะเกียงก็ดับ อเล็กก็จุดไฟแช็กเพื่อจุดตะเกียงใหม่ เขาจึงเห็นแสงเหมือนสายฟ้า และมันน่าจะเป็นสาเหตุในการตายของเคลียร์ ทางด้านเคลียร์ เธอยืนมองที่หน้าต่างและเห็นฟ้าผ่ามาโดนเสาไฟจนสายไฟขาด และมันก็เหวี่ยงส่องประกายไฟฟ้าไปทั่ว ภาพก็ตัดมาที่อเล็กซ์ เขาก็รีบออกจากบ้านเพื่อไปหาเคลียร์ ซึ่ง เอฟ บี ไอ กับตำรวจก็ขับรถมาถึงพอดี อเล็กจึงต้องหนีไปทางเรือ เขาพายเรือข้ามบึงไปอีกฝั่ง ในขณะที่ เอฟ บี ไอ ต้องขับรถอ้อมไปอีกทาง พออเล็กซ์ข้ามฝั่งมาได้ เขาก็รีบวิ่งไปที่บ้านของเคลียร์ จนเขาเกิดพลาดลื่นไถลลงเนิน และเกือบถูกไม้กระซวกหน้าเขาให้ ส่วนเคลียร์ก็วิ่งออกมาหน้าบ้าน เพื่อช่วยแก้มัดให้น้องหมาของเธอที่ถูกล่ามเอาไว้ สายไฟมันก็ฟาดไปมาไปโดนแผงเหล็ก จนเศษเหล็กเกือบลอยมาที่หน้าของเธอ และแผงเหล็กมันก็ไปโดนถังน้ำทำให้น้ำไหลออกมาตามพื้น เคลียร์ก็รีบปีนขึ้นที่สูงนะครับ ก่อนที่สายไฟมันจะฟาดไปจุ่มน้ำ ทางด้านอเล็กซ์ที่กำลังวิ่งอยู่ ฟ้าก็ผ่าต้นไม้จนโค่นลงมาทับร่างของเขา แต่โชคดีที่เขาไม่เป็นอะไร และทำให้ เอฟ บี ไอ หาตัวเขาไม่เจอ เคลียร์ก็ปีนมาที่ชั้นสองของบ้าน และเธอก็เข้าบ้านไปทางหน้าต่าง แต่สายไฟปีศาจมันก็ยังคงเหวี่ยงตามมาอีกนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็เกิดลัดวงจรจนช็อตไปทั่วบ้าน เคลียร์ก็ต้องหนีลงมาข้างล่างและเข้าไปหลบในโรงรถ เธอขึ้นรถและพยายามขับหนีออกไป แต่เมื่อถอยรถเพื่อจะพังประตูออก มันกลับมีไม้หล่นมาขวางทางเอาไว้ เคลียร์ก็เร่งเครื่องอย่างเต็มที่ ส่งผลให้กระป๋องทินเนอร์หล่นมาที่พื้น อเล็กซ์ก็วิ่งมาถึงหน้าบ้าน สายไฟปีศาจมันก็เหวี่ยงไปมา เหมือนพยายามป้องกันไม่ให้เขาเข้าไป และที่พื้นก็เต็มไปด้วยน้ำ ถ้าเขาเดินผ่านอาจถูกไฟดูดตายได้ อเล็กซ์จึงตัดสินใจวิ่งออกไปอีกทางหนึ่ง ทางด้านเคลียร์ตอนนี้ก็เจอปัญหาใหม่ รถของเธอดันดับเพราะน้ำมันหมด และทินเนอร์ในกระป๋องก็ไหลออกมาจนเกือบหมดเช่นกัน อเล็กซ์พอวิ่งอ้อมมาอีกทางแล้ว เขาก็เห็นเคลียร์อยู่ในรถและมีสายไฟปีศาจเหวี่ยงไปมาอยู่ที่กระโปรงหน้า อเล็กซ์ก็รีบวิ่งไปบอกเคลียร์ให้อยู่นิ่งๆ อย่าจับอะไรที่เป็นโลหะเด็ดขาด เพราะอาจถูกไฟช็อตได้ เขาก็รีบหยิบไม้มาเขี่ยสายไฟออกจากหน้ารถ จนสายไฟมันเหวี่ยงไปที่พื้นแล้วเกิดไฟลุกไหม้ เนื่องจากตรงนั้นมันมีทินเนอร์หกอยู่ แต่สายไฟปีศาจมันก็ลาวีไม่หยุดนะครับ พอจุดไฟเสร็จมันก็มาอยู่ที่กระโปรงรถต่อ อเล็กซ์ก็บอกเคลียร์ว่ารถจะระเบิดแล้ว และเขาจะโกงความตายอีกครั้ง จากนั้นเขาก็จับสายไฟออกจากกระโปรงรถ ทำให้เคลียร์สามารถออกจากรถมาได้ ซึ่งเป็นจังหวะที่รถเกิดระเบิดขึ้นมาพอดี เคลียร์กับอเล็กก็กระเด็นออกไปคนละทาง และสายไฟปีศาจมันก็สงบลงในที่สุด ในขณะที่ เอฟ บี ไอ มาถึง พวกเขาก็เข้ามาช่วยทั้งสอง จากนั้นเวลาก็ผ่านไป หก เดือน อเล็กซ์ เคลียร์และคาร์เตอร์ ทั้งสามก็ยังคงมีชีวิตอยู่ พวกเขานั่งเครื่องบินมาเที่ยวปารีสด้วยกัน เนื่องในโอกาสที่โกงความตายมาได้ แต่อเล็กกลับคิดว่ามันยังไม่จบ เขารอดมาได้จากการช่วยชีวิตของเคลียร์ แต่ไม่มีใครช่วยเขา ซึ่งรายต่อไปก็น่าจะเป็นเขาแน่ๆ เคลียร์ก็แย้งว่าความตายอาจยกเว้นพวกเราก็ได้ แต่คาร์เตอร์ก็คิดเหมือนอเล็กนะครับ และบอกว่าอเล็กน่าจะเป็นรายต่อไป ในจังหวะนั้นนักร้องก็ร้องเพลงของจอห์นเดนเวอร์ขึ้นมาอีก อเล็กซ์ก็ขอตัวแยกออกจากกลุ่ม เขาห้ามไม่ให้เคลียร์อยู่ใกล้ เคลียร์เห็นรถโดยสารแล่นผ่านมา เธอจึงตะโกนเรียกอเล็ก ทำให้อเล็กพลาดจากการถูกชน แต่รถก็ไปชนกับเสาไฟ ทำให้เสาไฟเหวี่ยงไปโดนป้ายโฆษณาแผงใหญ่หล่นลงมา คาร์เตอร์ก็รีบวิ่งไปผลักอเล็กล้มลงกับพื้น อเล็กก็ไม่ถูกแผงไฟเหวี่ยงมาโดน แต่แผงไฟมันกลับเหวี่ยงมาโดนคาร์เตอร์แทนอย่างจัง และ Final Destination เจ็ดต้องตายโกงความตาย ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Final Destination ภาคแรก ผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบเรื่องนี้กันนะครับ เพราะผมเห็นคอมเมนต์ขอกันมาหลายคนแล้วนะ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้จัดให้สักที ยังไงถ้าอยากดูภาคสองกันต่อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูภาคต่อกันเยอะรับรองผมจัดให้แน่ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ